ครับขอโทษครับรถเป็นอะไรเหรอครับ
เออไม่รู้อะค่ะขับอยู่ดีๆก็ดับแล้วก็สตาร์ทไม่ติดเลยค่ะ
อ๋อเหรอครับ แล้วคุณเปิดฝากระโปรงไว้คุณซ่อมเป็นเหรอครับเนี่ย
เออจำไม่เป็นหรอกค่ะแต่เห็นเขาเปิดกันก็เลยเปิดบ้าง
อ๋อไปทำแบบเขา
ใช่ค่ะ
ไม่เป็นไรครับถ้าอย่างนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตช่วยดูให้แล้วกันนะ
รบกวนหน่อยนะคะ
ไม่เป็นไรครับ
ได้เลย
สายไฟพันกันยุ่งเลยนะครับเนี่ย
เฮ้ย แย่เลย
ผมว่าถ้าอาการหนักขนาดนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมโทรเรียกช่างให้หน่อยนะครับดีไหมฮะ
เฮ้ย จริงเหรอคะ
เพราะเพื่อนผมก็เป็นช่างอยู่แถวนี้ครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ไม่เป็นไรครับด้วยความยินดีครับ รอสักครู่นะครับ ฮัลโหล คทาเทพเหรอ ให้ช่วยมาดูรถให้หน่อยสิ เสียอยู่หน้าออฟฟิศเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะอาการก็น่าจะหนักเอาเรื่องเหมือนกันอ่ะ เบรกสะบัดคลัตช์เสียเกียร์เรื่องสะดุดเพลาหักสลักหายหัวเทียนห่างยางแฟบแหนบตายไดไม่จ่ายไฟไม่ชาร์จสตาร์ทพังว่ะ ซ่อมได้ไหมฮะเผาทิ้งติดตามความบันเทิงหลากหลายรูปแบบได้ที่ Channel RIGHT Comedy กด Subscribe กดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดรูปกระดิ่งด้วยนะครับจะได้แจ้งเตือนคลิปสนุกๆให้ท่านได้ดูกันครับ